สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราป๊าป๊าจะพาพี่รดากับน้องริสามาที่ธนาคารออมสินนะครับผมมีมาทำอะไรเอ่ย มาทำอะไร มาฝากเหรียญเลยนี่เหรียญที่พี่รดากับน้องริสาสะสมมานะครับตลอด1 ปีกว่านะครับผมได้เยอะแยะเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมโอเคไป let's go ไปเดินตามเข้าไปเร็วริสาไป โอเค นี่นะครับธนาคาร GSB ก็ ระหว่างรอคิวนะครับผมนี่เลยได้คิวที่เท่านี้ B027 นะครับผมน้องๆก็อันนี้เดี๋ยวระหว่างรอนะครับก็น้องริสา นะครับ ปึ๊บ
ไม่สนใจตังค์แล้วค่ะเพื่อน
มีเด็กงอนมีเด็กงอนนะครับเพราะว่าป๊าห้ามเล่นนะครับ ห้ามเล่นเดี๋ยวกระจกแตกนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
เชิญหมายเลข B027
ถึงคิวแล้ว ได้คิวแล้วไปได้คิวแล้ว ไปเร็วไปช่องที่6ไป
เออเอาไง
ใช่ใช่ใช่ ก็นี่เลยนะครับก็เริ่มฝากบัญชีกันแล้ว นะครับก็อันนี้รับเหรียญอยู่นะครับโอเค
ไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆไม่เก็บตังค์แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเรา
ไหนอันนี้กระปุกนี่ของใคร
ให้น้องลิสาค่ะ
อันนี้ของน้องลิสาของน้องลิสามี2กระปุกของพี่รดาก็มี2กระปุกมีกระปุกแบบนี้นะครับน้องๆนะครับเป็นกระปุกของทางธนาคารออมสินนะจ๊ะ
มีด้วยค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีกระปุกหมีอีกตัวหนึ่งนะครับของพี่รดานะครับ
เชิญหมายเลข A0
โอเคต่อคิวต่อคิว
ช่อง 1
ต่อคิว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่รดากับน้องลิสาเก็บสะสมเงินได้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวพบกันนะครับโอเค
โอ้ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ย
โอ้โหกระปุกหมีนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะครับน้องๆโอ้โหนี่เลยนี่เป็นที่ป๊าป๊าให้พี่รดาเอาไว้ตอนที่ไปโรงเรียนในทุกๆวันนะครับ
แบงค์ค่ะ
มีแบงค์ด้วยอันนี้เงินพิเศษนะครับทำความดีนะ
อันนี้ก็แบงค์เหมือนกันนะ
และที่เป็นแบงค์ นี่คือทำความดีนะครับช่วยเหลือคุณแม่ทำงานบ้านก็จะได้แบงค์นะ
แบงค์ด้วย และอันให้ตังค์ไปด้วยค่ะ
โอ้แล้วก็จะมีเหรียญแต่โดยมากเป็นเหรียญ
มีแบงค์เต็มเลยค่ะ
เต็มเลย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันสรุปตอนจบให้นะครับเดี๋ยวป๊าสรุปตอนจบให้ว่าน้องรดาพี่รดากับน้องลิสาเนี่ยได้เท่าไหร่นะโอเคเยอะอยู่เยอะอยู่ยังมีอยู่ข้างในอยู่เลย
เชิญหมายเลข A038 ที่ช่อง
นะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูของน้องลิสากันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเอามาเท
หนึ่งสองสาม
เชิญหมายเลข
อ่ะ
1 2 3เอาเทน้องลิสาเท
9ที่ช่อง 3ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อยากรู้อะค่ะ
นี่
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้เหรียญหล่นแล้ว
หนีไปหมดแล้วนี่ เอา ตั้งนี้
ใส่
ตั้งนี้
เยอะอยู่เยอะอยู่ น้องลิสาถือน้องลิสาถือลูก
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก
ของหนู
อย่าเพิ่งนะคะ อ๋อถูกที
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน่ เอามา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหนักหนักลูกหนัก นี่โอ้นี่ โอ้โหเยอะเลย ว้าวโอเคเดี๋ยว ไป
หายไปไหนเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวรอนับนะครับอันนี้โอเค อันนี้ก็กำลังเอาเงินเข้าบัญชีให้อยู่นะครับน้องๆเดี๋ยวป๊าป๊าสรุปให้นะว่าน้องรดาและน้องลิสาจะได้กันคนละเท่าไหร่จากที่สะสมมาระยะเวลา1 ปี นะครับผม ออมเงินกันนะครับน้องๆเพื่ออนาคตที่ดีนะครับผมจะได้ไม่ลำบากกันนะครับโอเค ก็ตอนนี้น้องๆพี่รดาและน้องลิสาก็ฝากเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมไหนโชว์กระปุกหน่อยซิไหนสมุดอยู่ไหนไหนโชว์ไง โอ้นี่โอเค นะครับก็อันนี้ยอดของพี่รดาและน้องลิสาเนาะที่สะสมเหรียญ1 ปีนะครับน้องรดาเนี่ยได้อยู่ 2,597 บาทแล้วก็น้องลิสาได้อยู่ 1,130 บาทเลยนะครับผมเยอะเหมือนกันนะสะสมกันนะครับผมอายุน้อยๆนะครับจะได้มีเงินกันเยอะๆโอเควันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รดาและลิสาด้วยนะครับผมโอเคเราบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว โอเค บ๊ายบาย แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณ GSB นะครับผม โอเค บ๊ายบายครับน้องๆ